สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พามากิน ก้อยบักม่วงนะครับพี่น้องเนาะหรือยำบักม่วงนะครับ ก็ มื้อนี้ก็มาเฮ็ด ปรุงสดๆเลยพี่น้อง มากินนำกันนะครับเด้อ มา ปรุงแจ่วปรุง ยำครับ ปรุงน้ำยำสดๆเลยใส่น้ำตาลลงไป พริกป่นครับ ตามด้วยพริกป่น ผงนัวครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วเล็กน้อย เพื่อความหอมเนาะ <laughs> จำสูตรบ่ได้ น้ำปลาลงไป ปลาร้าลงไปครับผม คนๆเลยปลาร้า น้ำลายแตกเลยพี่น้องไง ตามด้วย กุ้งแห้งครับ โรยลงไป มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยนะครับ แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือหอมแดงครับแต่ผมบ่ซอยเด้ ผมสิเอาใส่เป็นเม็ดเลยนะพี่น้อง หอมแดงลงไปพี่น้อง ประมาณ5ลูกก็พอ นี่ เพื่อผู้ใดอยากส้มเนาะ เป็นอีกเมนูหนึ่งครับผมที่กินแล้วรู้สึกว่ามัน สบายตาได้จักหน่อย ถ้าง่วงนอนก็หาแนวส้มๆกินครับ ก็ได้ผักห่อครับ ผักอีเลิศพี่น้อง ผักอีเลิศครับ หรือใบชะพู เนาะ เอาลองเอามากินน้ำเบิ่งนะครับเพิ่นไผทั้งบ่เคยกินก็ได้ ได้การอยู่เด้ มาบัดนี้ก็มาคนกันเลยครับพี่น้อง โอ้ยหมกม่วงออกอยากออกคำเพิ่มในจักหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นะ น้ำลายแตกอะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้กินอื้อหือนะ <laughs> มามาพี่น้องมา มากินนำกันครับผม โอ้ย ได้การ มากินนำกันครับ โอ้ <laughs> ซ้อนหมุน <laughs> โอ้ย เหงื่อกัดมาอีกแล้วครับ มาคำแรกเพื่อพี่เพื่อน้องครับผม น้ำตาลลงอีกครับ มันเค็มโพดพี่น้อง <coughs> ได้การบัดนี้ มาพี่น้อง ห่อผักอีเลิศเนี่ย ห่อไปเลยเนี่ย คือกินเมี่ยง นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ หอมผักอีเลิศเลย เห็นหน่วยเหลืองๆ นี่ก็ส้มอยู่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> ห่อจักบาทก่อนนะ กินคือแปะซะเนี่ยนะพี่น้อง ครับผม อุ้ย ส้ม อ่ะ <laughs> หอมกิ้งลงเลยพี่น้อง มา พี่น้อง เนี่ย ลุย ลุย จัดเต็มคำเลยเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ มาครับ กินแบบนี้แล้วมันจั่งสะใจพี่น้อง คุยเอาเลยครับ เห็นบ่ครับ โอ้ย เผ็ด หอมไม่ได้พี่น้อง ใส่กับผักอีเลิศ คุยเอาคือตำหุ่งนะ ใบใหญ่ๆ เลย ใส่ลงไป เห็นบ่พี่น้อง บ่ถนัดข้างนี้ เอา คำสุดท้ายแล้วกันพี่น้อง บ่เบิดครับผม มา แซ่บๆ นำกัน เอาพี่น้อง ท่านี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ กะคันมักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้อ้ายปิงเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ คลิปต่อไป ก็ถือว่าดีใจสุดๆ แล้วล่ะพี่น้อง เข้ามาเบิ่งมายามกันก็ได้เนาะ เอา มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ